สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับ และก็สมาชิกผู้ประกอบการขนส่งสินค้า วันนี้นำโดยนายอภิชาติไพรุ่งเรือง ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย วันนี้ได้ยื่นหนังสือนะครับถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประกาศไม่เห็นด้วยครับกับการที่จะเลิกตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ 30 บาทต่อลิตร ไปยื่นหนังสือไปยื่นข้อเรียกร้องผ่านนายมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับ โดยนายอภิชาติประธานสหพันธ์ขนส่งนะครับก็ระบุว่าทางสมาพันธ์เนี่ยมีข้อเรียกร้องอยู่ 4 ข้อครับได้แก่ขอให้รัฐบาลขยายมาตรการตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ลิตรละ 30 บาทไปอีก 3 เดือนครับก็คือไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าเดี๋ยววันที่ 1 พฤษภาคมจะมีการยกเลิกมาตรการในการตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ 30 บาทต่อลิตรแล้วก็จะทยอยปรับขึ้นราคาแบบขั้นบันได แล้วก็มีข้อเสนอขอให้ยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเป็นเวลา 3 เดือน ยกเลิกการเก็บภาษีสรรพสามิตที่ซ้ำซ้อนไปอีก 3 เดือน และถ้าหากว่ารัฐบาลไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ก็มีข้อเสนอครับมีข้อเรียกร้องให้ปลดนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพ้นจากตำแหน่ง นอกจากนี้แล้วนะครับยังเรียกร้องให้มีการปรับลดภาษีน้ำมันดีเซลในภาคขนส่งลงเหลือลิตรละ 20 สตางค์นะครับ แล้วก็ยกเลิกการนำไบโอดีเซลมาเป็นส่วนผสมในน้ำมันดีเซลชั่วคราว และยกเลิกการคำนวณค่าขนส่งน้ำมันของไทยที่เทียบกับราคาตลาดสิงคโปร์ที่รวมอยู่ในต้นทุน โดยวันนี้ระบุว่าถ้าหากรัฐบาลปล่อยให้ราคาน้ำมันดีเซลลอยตัวนะครับราคาเนี่ยจะขยับไปอยู่ที่ 35 บาทต่อลิตร และในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ก็จะมีการปรับภาษีสรรพสามิตกลับมาเท่าเดิมด้วยหลังจากที่เคยปรับลดภาษีลงไป 5 บาทต่อลิตรก็จะทำให้น้ำมันดีเซลเนี่ยขยับไปอีกในช่วงวันที่ 20 พฤษภาคมจาก 1 พฤษภาคม 35 บาทต่อลิตรจะไปเป็น 38 บาทต่อลิตรในวันที่ 20 พฤษภาคม ซึ่งการออกมาเรียกร้องในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ทางสหพันธ์ระบุว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายครับ เพราะว่าถ้าหากรัฐบาลยังไม่ทำตามทางสมาคมทางสมาพันธ์ผู้ประกอบการขนส่งทั้งหมดใน 10 สมาคมรวมตัวกันเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องปรับขึ้นค่าขนส่งทุกชนิดหากราคาน้ำมันขึ้นลิตรละ 1 บาทต้นทุนค่าขนส่งก็จะปรับขึ้นไป 3% แล้วหากยังยืนยันว่าจะยกเลิกการตรึงราคาน้ำมันดีเซลในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ก็ต้องปรับขึ้นค่าขนส่งทันทีขั้นต่ำนะครับอย่างน้อย 20% ซึ่งจะส่งผลต่อสินค้าทุกชนิดที่จะต้องมีการปรับราคาขึ้นแล้วก็จะส่งผลทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนครับ
ขอความชอบธรรมจากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ถ้ารัฐบาล วันที่1 พฤษภาคม ถ้ารัฐบาล ประกาศลอยตัวเมื่อไหร่เราประกาศ ขึ้นราคาขนส่งทันที ท่านรู้ไหมครับว่าจะเกิดอุปสงค์อุปทานขนาดไหน เพราะขณะนี้เนี่ยราคาสินค้า ในเมืองไทยนี่นะฮะมันปรับกันขึ้นอยู่แล้วแล้วถ้าผมประกาศขึ้นไปอีก20 หรือ 30% เนี่ย มันจะกระทบกันขนาดไหน
นอกจากนี้นะครับนายอภิชาติยังยืนยันนะครับว่าถ้าหากรัฐบาลนั้นสามารถทำได้ตามข้อเรียกร้องต่างๆทางภาคขนส่งเองก็จะตรึงราคาค่าขนส่งเอาไว้ก่อนขณะเดียวกันถ้าย้อนไปดูความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ออกมาก่อนที่จะทราบว่าวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวของทางสหพันธ์การขนส่งเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าอยากให้เข้าใจแล้วก็จะรับฟังข้อเสนอนะครับก็เดี๋ยววันนี้มีข้อเสนอยื่นมาแล้วแบบนี้ที่เราว่ากันเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ทางนายกรัฐมนตรีทางภาครัฐจะตอบรับหรือว่าจะมีแนวทางอย่างไร ในวันที่1พฤษภาคมนี้หรือว่าจะยังคงตามกระแสข่าวที่ออกมาว่า1พฤษภาคมจะต้องยกเลิกตรึงราคา เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันหลังจากนี้ต่อไปนะครับ